สวัสดีค่ะนักเรียนบทเรียนออนไลน์ รายวิชาว30281 การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 EP 8 การใช้งานกลุ่มเครื่องมือโดยครูลัดดาวรรณ ศรีฉิม ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนนครไทย ใน EP นี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ในส่วนของการใช้รูปสี่เหลี่ยม วาดด้วยเครื่องมือ Rectangle การวาดรูปสี่เหลี่ยมทั่วไป เครื่องมือ Rectangle เป็นเครื่องมือสำหรับวาดรูปสี่เหลี่ยม โดยรูปสี่เหลี่ยมที่ได้จะประกอบไปด้วยเส้น4เส้นทำมุม 90 องศา บรรจบกันและมีพื้นผิวอยู่ด้านใน สามารถเรียกใช้งานเครื่องมือ Rectangle ได้ การวาดรูปสี่เหลี่ยมด้วยเครื่องมือ Rectangle เราจะใช้วิธีคลิกเมาส์ลงบนตำแหน่งที่ต้องการจากนั้นเลื่อนเมาส์ไปยังทิศทางต่างๆ จนได้ขนาดของรูปสี่เหลี่ยมที่ต้องการ แล้วคลิกเมาส์อีกครั้ง เครื่องมือ Circle การใช้งานเครื่องมือ Circle เป็นเครื่องมือสำหรับสร้างรูปวงกลม สามารถเรียกใช้ได้โดยคลิกที่ไอคอนวงกลม หรือเลือกจากเมนู Draw Circle หรือกด C การสร้างรูปวงกลมด้วยเครื่องมือ Circle ให้คลิกเมาส์ลงบนตำแหน่งที่ต้องการ แล้วลากเมาส์ไปยังทิศทางต่างๆ จนได้ขนาดที่ต้องการแล้วจึงคลิกเมาส์อีกครั้ง เครื่องมือ Polygon การใช้เครื่องมือ Polygon เป็นเครื่องมือสำหรับสร้างรูปหลายเหลี่ยม สามารถเรียกใช้งานได้โดยคลิกที่ไอคอน หรือเลือกจากเมนู Draw Polygon การสร้างรูปหลายเหลี่ยมด้วยเครื่องมือนี้จะมีวิธีการเช่นเดียวกันกับการสร้างรูปวงกลม ด้วยเครื่องมือ Circle ดังภาพ เครื่องมือ Arc เส้นโค้ง การวาดเส้นโค้งด้วยเครื่องมือ Arc เป็นเครื่องมือสำหรับสร้างเส้นโค้ง สามารถเรียกใช้งานได้โดยการคลิกที่ไอคอนหรือเลือกจากเมนู Draw Arc หรือกด คีย์ A การสร้างเส้นโค้งด้วยเครื่องมือ Arc จะใช้คลิกทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกัน โดยการคลิกครั้งแรกเพื่อกำหนดตำแหน่งเริ่มต้นของการวาด จากนั้นเลื่อนเมาส์ไปยังทิศทางที่ต้องการคลิก แล้วคลิกเมาส์อีกครั้งเพื่อกำหนดความกว้าง แล้วเลื่อนเมาส์อีกครั้ง เพื่อกำหนดความนูนของเส้นโค้ง แล้วจึงคลิกเมาส์เพื่อสิ้นสุดการสร้างเส้นโค้ง เครื่องมือ Freehand สร้างเส้นอิสระด้วยเครื่องมือ Freehand เครื่องมือ Freehand เป็นเครื่องมือสำหรับสร้างเส้นอิสระ โดยส่วนใหญ่เอาไว้ใช้ในการสร้างลักษณะของภูมิประเทศ ในการเขียน 2D หรือใช้ร่วมกับกลุ่มเครื่องมือในกลุ่มของ Sandbox เพื่อสร้างลักษณะภูมิประเทศแบบ 3D การเรียกใช้งานเครื่องมือ Freehand ให้คลิกที่ไอคอนหรือเลือกจากเมนู Draw เลือก Freehand โดยการวาดเส้นอิสระด้วยเครื่องมือ Freehand ใช้การคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วลากเส้นเป็นรูปทรงที่ต้องการแล้วจึงปล่อยเมาส์ ซึ่งถ้าเส้นที่วาดนั้นวาดมาบรรจบกันหรือตัดผ่านกัน ก็จะมีการสร้างพื้นผิวขึ้นมาให้ด้วย เครื่องมือ Line Tool การสร้างเส้นด้วย Line Tool คลิกเมาส์ค้างไว้กำหนดจุดเริ่มต้นและลากเมาส์กำหนดความยาวจากนั้นปล่อยเมาส์ เครื่องมือ Offset การสร้างเส้นคู่ขนาน Offset เป็นเครื่องมือที่ใช้สร้างเส้นคู่ขนานกับ Object ที่เลือก ถ้าเลือกพื้นผิวที่จะสร้างเส้นคู่ขนานกับเส้นที่ล้อมรอบพื้นผิวทั้งหมด ถ้าเลือกเส้นจะต้องเลือกเส้นที่อยู่ติดกันไปตั้งแต่2เส้นขึ้นไปจึงจะสร้างเป็นรูปเส้นคู่ขนานได้ เครื่องมือ Erase การใช้เครื่องมือ Erase เป็นเครื่องมือสำหรับลบวัตถุต่างๆบนพื้นที่ทำงาน สามารถเรียกใช้งานโดยคลิกที่ไอคอน หรือเลือกจากเมนู Tool Eraser หรือกด คีย์ E โดยการใช้งานเครื่องมือ Eraser นั้น หลังจากที่เลือกเครื่องมือแล้วก็ให้เลื่อนเมาส์ไปคลิกวัตถุที่ต้องการลบทีละชิ้น หรือจะใช้การคลิกเมาส์ค้าง แล้วลากเมาส์ผ่านไปยังวัตถุที่ต้องการลบ วัตถุที่ถูกลบ หรือลากผ่านจะถูกไฮไลท์ และหลังจากที่ปล่อยเมาส์วัตถุเหล่านั้นจะถูกลบออกไป ค่ะ ใน EP นี้ก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ